We live in this world like a child who enters a room where a clever person is speaking. The child didn't hear the beginning of the speech and he leaves before the end, and there are certain things that which we he hears but does not understand. Leo Tolstoy. เอาอีกสำเนียงหนึ่ง <laughs> We live in this world like a child who enters a room where a clever person is speaking. The child did not hear the beginning of the speech, and he leaves before the end, and there are certain things which we hears but does not understand. Leo Tolstoy. เราอยู่ในโลกซึ่งเหมือนกับว่ามีเด็กคนหนึ่งได้เข้ามาในห้องซึ่งคนฉลาดเฉลียวฉลาดกำลังพูดกันอยู่ถกเถียงกันอยู่ เด็กคนนี้ไม่ได้ยินตอนเริ่มต้นของการพูดพูดคุยกันแล้วก็จากห้องนี้ไปในตอนสุดท้าย มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เขา ได้ยินแต่ไม่มีทางเข้าใจลีโอโตลสตอย เอาละครับอาคารที่สามหกหก ลงวันที่สี่เดือนสิบปีสองห้าห้าเจ็ด ก็กราบนมัสการหลวงปู่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั่วทั้งโลก ก็ บุญใดกุศลใดที่ท่านทั้งหลายและผมได้ประพฤติปฏิบัติมาด้วยความจริงใจและบริสุทธิ์ใจขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นให้ กับผู้ที่ สูญเสียชีวิตในการสนับสนุนประชาธิปไตยทั่วทั้งโลก ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นทุกข์มีสุขขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักประชาธิปไตยทั้งหลายทั่วทั้งโลก เริ่มที่คุณอนงรัตนาที่แคนาดาคุณดิกคุณหน่อยที่เท็กซัส คุณลุงที่แมริแลนด์คุณซีที่ไอซาโนแล้วก็ทุกคนทุกอาชีพในลาสเวกัสมาที่ซานฟรานซิสโกใน แอล เอ นะคุณกิตที่阿拉斯ก้าแล้วก็มิสที่ลืมไม่ได้เลยเป็นผู้อุปถัมภ์ผมเป็นอย่างดีมาตลอดก็คือมิสวิชิตาไลแมนวิดมิสเท็กซัส แล้วมิสออสตินโอคลาโฮมา ก็สวัสดีอเมริกาทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปที่อเมริกาใต้ก็ไปสวัสดีอเมริกาใต้ก็ลิมาเปรูบราซิลอาร์เจนตินาก็มีปีที่อื่นด้วยนะผมจำไม่ได้อิงคงอิงคาผู้อิงคงอิงคาก็สนับสนุนด้วยไอ้ติ๊กติ๊กกากาเลย มาที่แอฟริกาใต้ก็โจฮันเนสเบิร์กหรือโจนส์เบิร์กแทนซาเนียอียิปต์อิสราเอล ก็ขึ้นไปถึงนอร์เวย์สวีเดนก็สวีเดนก็มีคนมาหลังใหม่เลยมาหลังใหม่แล้วสวีเดนบอกฟังอยู่ตลอดก็นอร์เวย์สวีเดนอังกฤษคนอังกฤษคนไทยในอังกฤษที่ฟังผมบรรพตนะฝรั่งเศสสเปนโปรตุเกส แล้วก็ฟินแลนด์เดนมาร์กเนเธอร์แลนด์ ฟินแลนด์เดนมาร์กแล้วก็ที่ลืมได้คือแดงพลัดถิ่นเบลเยียมซึ่งสนับสนุนมา ก็ไปต่อที่ สวิตเซอร์แลนด์เยอรมันคุณโป่งป้าโยป้าเนาะคุณออนคุณหน่อยคุณโป่งแล้วก็ป้าโย ไปที่สวิตเซอร์แลนด์ก็คนสวิสก็ไม่กล้าเอ่ยชื่อเพราะมันไม่มีวังบ้าวังบอยแถวนั้น พอต่อไปจากสวิตเซอร์แลนด์ก็ไปที่ดูไบฮัมบูร์ดบีตะวันออกกลางทั้งหมดซาอุดิอาระเบียก็สวัสดีคนไทยที่มันที่ฟังนะครับสวัสดีนายกทักษิณด้วยสวัสดีค่ะพวกที่ไปอยู่อยู่กับนายกทักษิณสวัสดีด้วยนะครับ แล้วก็มาจากนั้นก็มาที่จีนเอ้ยมาที่อาเซอร์ไบจานสวัสดีอาเซอร์ไบจานคนไทยในอาเซอร์ไบจานนะครับมีนะครับไปทำงานให้กับ British Petroleum หรือว่า บี พี เหมือนกันก็ไปที่จีนคุณธีระแก้วบางกอกคนจีนผู้สื่อข่าวจีนที่ฟังคลิปบรรพตเพื่อเรียนภาษาไทยแล้วรู้ เรียนรู้ข่าวการเมืองไปที่ต้นตระกูลพวกเราที่สัวเถาอากงอาม่าอาแปะอามาเจกอาซิมอาเฮียซ้อแจ้ตีซอยตีซอยมวย แล้วก็ต่อไปเกาหลีใต้เกาหลีใต้ก็สวัสดีชาวคนไทยในเกาหลีใต้แทงพูนอยู่กับโกเฮเลยนะแล้วมาที่ญี่ปุ่นคุณแพตตี้หลานแพตตี้หลานกาลเกตมาที่ฮ่องกงคนไทยไต้หวันคนไทยในไต้หวันทั้งหมดที่ฟังคลิปบรรพตสวัสดีนะครับ มาฮ่องกงก็สวัสดีคนไทยในฮ่องกงก็ร่วมไปประชุมชุมนุมกับเขาด้วยนะไปเฮโลกับเขาด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่องนี้ สวัสดีชาวเวียดนามสวัสดีชาวลาวชาวเขมรชาวพม่าก็สวัสดีนะครับด้วยความจริงใจครับเพื่อนพ้องน้องพี่บ้านใกล้เรือนเคียง สวัสดีชาวไทยก็เริ่มไปเชียงรายเชียงใหม่ลำปางลำพูนอุดรศรีสะเกษขอนแก่น มุกดาหารเพชรบูรณ์ เอ่ออะไรวะ สุรินทร์บุรีรัมย์กาฬสินธุ์ พิจิตรพิษณุโลกโคราชชัยภูมิสีคิ้ว ที่ไหนต่ออ่า เอ่อนครสวรรค์ปากน้ำโพ แล้วก็กำแพงเพชร ต่อไปตะวันออกก็ปราจีนบุรีป่าแปดริ้วแปดริ้วเอ่อ อะไรสระโกงสระแก้ว ก็คุณอะไรหลานอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงหมายตรงนี้ต้องคุยไปเรื่อยเวลา ก็ happy birthday นะสุขสันต์วันเกิดนะหลานที่แปดริ้ว ยิ้มแย้มสยาม ก็ขอให้หลานมีความสุขนะครับในวันที่เกิดและวันที่ไม่ได้คล้ายวันเกิดด้วยขอให้สุขมีความสุขด้วยนะครับไม่ได้เกิดเฉพาะวันไม่ใช่มีความสุขวันนี้ก็ happy every day ครับไม่ใช่ happy birthday อย่างเดียว นะครับหลานก็ย้อนหลังไปวันที่สามสิบเพราะว่าออกคลิปพอดีหลานมาบอกตอนท้ายก็เลยขอย้อนหลังไปวันที่สามสิบเดือนเก้าห้าเจ็ดวันเกิดหลานที่แปดริ้วยิ้มแย้มสยามนะครับแล้วก็ขอบคุณหลานนะครับที่สนับสนุนมา ต่อไปก็ แปดริ้วแล้วก็มาเออหัวหินหัวหินแล้วมาพัทยาบาเบียมาบางแสนบาเบีย เสร็จแล้วก็มาที่กรุงเทพธนบุรีอ๋อไม่สมุทรปราการนนทบุรี ปทุมธานีก็ทุกท่านนะครับแฟนคลับบรรพตส่วนใหญ่อยู่แถวนี้หมดมากรุงเทพธนบุรีตัวแจ้ตัวเฮียแห่งประชาชื่นนะฮะแล้วคุณเกรซอเล็กซานเดอร์ ก็ลงมาที่กรุงเทพก็พัดพงบาเบียแล้วก็คาวบอยบาเบียสวัสดีสาวๆพัดพงสาวๆคาวบอยนะ Men never bring along their wife to พัดพง มันเป็นเรื่องตายตัวอยู่แล้วโอเคลงไปทางใต้เราไปที่ต่อไปที่ราชบุรีลพบุรี เอออะไรอะชุมพรหลังสวนผมเคยมีคนเกือบแต่งงานกันนะอยู่ชุมพรหลังสวน หน้าตาดีหุ่นดีมากบึบบับเลยผมมีคนบอกว่าตายไปแล้ว ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อบรรพตก็ตายเร็วถ้าติดต่อบรรพตก็แดกไอ้น้ำส้มสายชูหมักกับมะนาวโซดาก็ยังมีชีวิตอยู่ก็ลงไปอีกก็ลงไปทางใต้เกาะสมุยกับหลานที่เกาะสมุยเดอะแก๊งพัทลุงตรังไปนครศรีธรรมราชภูเก็ตแล้วก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้สวัสดีมาเลเซียสวัสดีสิงคโปร์สวัสดี อินโดนีเซียคนไทยในอินโดนีเซียสวัสดีเอ่อ มาเลเซียสวัสดีฟิลิปปินส์แล้วสวัสดีพี่บิลเลียนเดอะแก๊งที่ออสเตรเลียแล้วสวัสดีนิวซีแลนด์แล้วก็สวัสดี North Pole South Pole นะ Good day everyone around the world. Good morning Thailand. Good morning Bangkok. We we build a great the huge tunnel <laughs> in Bangkok to release the flood, <laughs> the fucking flood by the Lord Mayor of Bangkok. อย่าดูถูกกู <laughs> เอาไอ้หมอมเออ เอออาคารที่สามหกหกนี่ ผมทำวันเช้าวันเสาร์นะครับ แล้วก็ตอนตอบคำถามก็จะคุยเรื่องญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็คุยเรื่อง ศาสนาชินโตศาสนาเซน เออใครคนสร้างญี่ปุ่นแล้วก็เทพเจ้าอาเมะสร้างแล้วก็ให้วัวชื่อวากิวพันวากิวมาให้ แล้วก็ไอ้วากิวเนี่ยมาตอนนี้คิดถึงไหนเนื้อวาโกวากิวจริงๆเป็นชื่อวัวของเทพเจ้าอาเมะ เอ่อซูโม่ เกิดมาจากเอ่อทฤษฎีเกิดเลียนแบบการต่อสู้ของแมงมุมคือสูตัวซูโม่ทำให้ท้องใหญ่ๆเป็นแมงมุม ก็เสร็จแล้วก็ตอบคำถามคำตอบกันก็สามสิบกว่าคำถามเดี๋ยวลงท้ายก็จะตอบคำถามเพิ่มอีกนิดหน่อยเพราะว่าทางกลุ่มอนุรักษ์วัตถุโบราณที่กำแพงเพชรเขาถามมาเรื่องส่วนตัวเขา เขาหน้าที่จะตอบ วันนี้เราจะขึ้นต้นเนี่ยขึ้นต้นด้วยอะไรก็ขึ้นต้นด้วย เอ่อ คือต้นด้วยสามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยผมคุยเรื่องอะไร คราวที่แล้วที่สามสิบเราก็ไม่ได้คุยเรื่องผมออกตอนนั้นก็ไม่ได้คุย เดี๋ยววันนี้ท่านทั้งหลายจะดูสิ่งหนึ่งก่อนอื่นนะเราจะคุยว่าแปลกนะ เดี๋ยวจะต้องคุยเรื่องนี้ก่อนแล้วจะคุยเรื่องต่อไปเนี่ยแปลกท่านทั้งหลายฟังแล้วจะยิ่งแปลกแม่งโคตรตลกเลยประเทศนี้ตลกจริงๆผมไม่เข้าใจนะทุกคนแม่งตื่นเต้นยังไงเดี๋ยวดูว่าตื่นเต้นเรื่องอะไร ท่านจำได้ไหมวันที่สามสิบ สามสิบพอดีเป๊ะเลยนะประยุทธ์จันทร์โอนายกท่านประยุทธ์ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะพาทหารเข้าไปกราบป๋าเปรม เข้าไปไม่ใช่เข้าไปน้อยๆนะเข้าไปโอ้โหเหี้ยแม่งถ้าจะยกกองทัพมาไอ้ป๋าด้วยจะมากระทืบไอ้ป๋าแม่งลงซ่อนตัวประยุทธ์บอกไอ้ป๋าป๋าวันนี้มึงไม่ต้องตบซ่อนตัวกูไม่ได้มากระทืบมึงไอ้เหี้ยกูมาให้มึงอวยพรไอ้ป๋าบอกว่าว่าไงน้องยุทธบอกเออมึงมานี่มานี่มานี่บอกทำไมน้องยุทธมีมีปัญหาหรือไม่เมียกูมาบอกไว้ที่มึงแต่งตั้งทั้งหมดเลยกูพาแม่งมาหมดเลยมาบอกมึงว่าเขาเลิกกิจการหมดแล้วบอกอ้าวป๋าบอกอ้าวน้องยุทธทำไมเลิกก็ไอ้เหี้ยหมดเวลาไงสัตว์มึงบ้าวะเนี่ยเขาหมดเวลาแล้วเกษียณแล้วมึงจะต้องอยู่ต่อไงแม่งผิดกฎอ้าวเออป๋าเข้าใจป๋าเออแล้วป๋ามึงจำไว้นะ ป๋าบอกอ้าวจำจำเรื่องอะไรมึงหมดอำนาจแล้วไงสัตว์ที่เด็กมึง ไอ้ป๋าบอกกูรู้กูรู้กูรู้แล้วไอ้บอกกูรู้มึงกูว่ามึงไม่รู้ไอ้ป๋าป๋ามึงไม่รู้ แล้วแล้วน้องอยู่ใช้ป๋าทำไงก็มึงก็จำใส่ใจไว้ที่ว่าอำนาจมึงไม่มีแล้วก็เด็กมึงแม่งหมดสภาพหมดแล้วอ่ะก็เสียวันนี้กูถึงพามันมากูว่าปีปีระดับเว้ยไปมาลาไหว้แบบชนไทยคนโบราณป๋าเข้าใจป่ะเข้าใจเข้าใจโอ้ป๋านึกว่าน้องยุทธจะพาพวกมันกระทืบป๋าเอ้ยมันไม่กระทืบมึงหรอกมันเด็กมึงนั่นว่ามึงแต่งตั้งมันมาตัวเราป๋ารู้เรื่องมันรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องแล้วป๋าให้อะไรมึงเอารูปเออไอ้ไอ้ไอ้หลวงพ่อหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลกลายเป็นน้ำเป๊ปซี่คนละใบเลยโอ้มึงเข้าใจเล่นเอ้ยรุ่นนี้รุ่นใหม่รุ่นพิเศษสมัยก่อนไม่มีเป๊ปซี่รุ่นนี้มีเป๊ปซี่แล้ว มึงไม่เหยียบไปโคคาโคล่าแหมมึงเหยียบไปน้ำทะเลกลายเป็นไอ้นู่นเลยน้ำส้มสายชูหมัก เลยดีกว่ากินแล้วชื่นใจว่าอ้าวป๋าป๋าป้าผมลาละลาปุ๊บประยุทธ์ลาป๋าเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นมาที่หนึ่งแต่โคตรตลกผมว่าประเทศนี้ตลกมีประเทศเดียวในโลกอ่ะ ผมถามสิว่า ทำไมมึงไม่ไปพร้อมกันไอ้ประวิตรพาไอ้คนแต่งไอ้นายทหารผบผบสสผบอะไรทั้งหมดนี่ทั้งหมดเนี่ยมึงทำไมไม่พามันไปพร้อมกัน อ๋อลืมลืมไปลืมไปกลับกลับมาน้องยุทธกับป๋าไป ไอ้ป๋าไปน้องยุทธมีอะไรเพิ่มเติมไปให้กูลืมลืมไปน้องลืมบอกป๋าว่าเรื่องอะไรไอ้กูยังเป็นหัวหน้าคสชอยู่กูเป็นนายกด้วยนะไอ้ป๋าจำได้บอกเอ้ยกูลืมไปกูลืมไปกูลืมไปกูนึกว่ามึงเกษียณแล้วเลิกเลิกกิจการมึงเข้าป่าลงรูป๋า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 อย่าเข้าใจผิด ยุทธนี่ยังเป็นหัวหน้าคสชหัวหน้าเผด็จการรัฐประหารอยู่แล้วยุทธก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีป๋าจำใส่ใจได้เปล่าจำได้จำได้บอกโลกเลยอ้าวโอเคโอเคเอากลับมาเรื่องประวิตรจอบ ประวิตรก็นำมาคนมาใหม่ทั้งแผงเลยหมอนายทหารทั้งแผงใหม่หมดเลยเว้ยเข้ามาถึง สวัสดีป๋าไอ้ป๋าก็บอก แต่ว่าไงน้องวิทย์บอกเอ้ยป๋าจำน้องวิทย์ได้ไอ้มึงกูมาเองกูมาเองว่าเนี่ยไอ้ป๋าลวกกูมาเองเลย ไอ้มึงกูมาเองเลยดิ แล้วป๋ารู้เรื่องอะไรป๋าไม่รู้เรื่องแล้วน้องวิทย์มาทำหาว่าว่าน้องวิทย์พึ่งพึ่งพึ่งปลามาทั้งแผงเฮ้ยไอ้นั่นเนี่ยเขาบอกมึงว่ามึงอะหมดอำนาจเมื่อเด็กมึงกับทั้งแผงเลยเขาเลิกกิจการเขาเกษียณหมดแล้วแล้วเนี่ยนี่เด็กกูเอา เอาเอาไอ้ป๋าจำไม่ได้ที่มึงแม่กูตั้งเลย กูจำได้เลยกูไม่ให้มึงตั้งทั้งหมดแล้วมึงสื่อตั้งแล้วเสร็จแล้วกูตั้งเสร็จกูมามึงดูไงอ้าวดูแล้วมันมึงต่อไปนี้มึงไม่มีสิทธิ์สั่งไอ้พวกที่มันไม่ฟังมึงอ้าวแล้วแล้วแน่ใจแน่ใจมันไม่ฟังป๋ามันรู้มันเด็กผมผมตั้งกับมือเองมันฟังผมแล้วไอ้พวกนี้ผมสั่งมันแล้วนะมึงไม่ต้องมาบอกเฮียเลยป๋าเลยปล่อยให้แม่งหูหนวกตาบอดช่วยสีเสาขึ้นเนนไปเลย ไอ้พวกนี้ฟังผมฟังผมนะฟังกูมาเองไอ้ป๋าต่อไปนี่นะแล้วป๋าเข้าใจบริบทที่มาเนี่ยไม่เข้าใจโอ้ยป๋ามึงปัญญาอ่อนที่หายเลยทำไมภาคหลังมึงไม่มีใครล่อตูดมึงมึงเลยมึนเอากูจะบอกมึงกูบอกมึงว่าพวกนี้เด็กกูพวกกูอำนาจกูต่อไปเนี่ยมึงไม่มีสิทธิ์มึงจะทำเฮียอะไรมึงอยู่ในสี่เสามึงเข้าใจไหมเออจริงของมึงเอามึงถึงบางอ้อแล้วมึงเอ้ยตกลงไอ้สี่บ้านสี่เสามึงอยู่สะพานควาย